ครับสวัสดีครับสวัสดีนะทุกท่านนะครับ วันนี้มาตกปลากันที่คลองเปรมครับ ก็สภาพหมายสวยมากครับวันนี้ เดี๋ยวมาผสมเหยื่อกันครับผม สำหรับเหยื่อที่ใช้นะครับก็จะเป็นเหยื่อตกปลากินเต็มฟิชชิ่งครับยังไม่มีโลโก้ครับผม อยู่ในช่วงการทดลองครับ ถ้ามีโลโก้แล้วก็เดี๋ยวจะ วางจำหน่ายนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ทำโลโก้ครับอยู่ในช่วงการทดลองถ้าผมทำโลโก้เสร็จแล้วผมจะวางจำหน่ายนะครับ จะไม่วางตามร้านครับจะวางที่ บ้านตัวเองครับแล้วก็ ขายออนไลน์นะครับทักแชทเข้ามาได้ครับถ้าใครต้องการนะครับ800 กรัมครับ50 บาทครับไม่แพงครับ ผสมตกได้ประมาณ4 ชั่วโมงครับ1 ถุงครับ ก็เดี๋ยวไปผสมเหยื่อครับผม ก็ตอนนี้ก็ผสมเหยื่อเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับ การผสมเหยื่อครับ พรมน้ำเพิ่มไปเรื่อยๆครับยังไม่ต้องเหนียวมากครับ เราตีครั้งแรกครับไม่ต้องให้เหนียวมากครับตีอ่อยก่อนครับ สัก 2-3 นาทีเปลี่ยนเหยื่อครับ ตีลงก่อนครับเพราะว่าหมายนี้เราเพิ่งมาลงครั้งแรกครับมาเทสครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับผมว่าจะมีแต้มมีสกอร์ให้น้าได้ชมกันหรือเปล่าครับ ครับสำหรับตัวเบ็ดที่ใช้นะครับก็เป็นตะกร้อจิ๋วนะครับ เป็นตะกร้อจิ๋ว 2.5 เซนครับ ตัวเบ็ดก็จะเป็น ทรงกินุครับตูดแบนนะครับ ไซส์เบอร์ 0.5 นะครับ ใช้เบ็ด2 ดวงครับ นี่ครับจากการปั้นเหยื่อแล้วก็ลูกประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวมาลงเบ็ดกันครับผมมาลุ้นกันครับว่าจะมีแต้มให้นะได้ชมกันหรือเปล่าครับไปครับผม ครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ ที่ลงไปได้2 นาทีครับแต้มแรกมาแล้วครับ มาลุ้นกันครับผมวันนี้น่าจะบันเทิงครับ เราลุ้นกันต่อครับผม เก็บเพิ่มอีก1 แต้มครับไซส์สวยๆครับผม นี่ครับ ไซส์ประมาณ4 นิ้วมือครับผมไซส์สวยมากครับแต้มนี้ เราชมแต้มต่อไปครับผม สวยงาม ตอนนี้ปลากินดีมากเลยครับ แทบไม่ได้นั่งเลยครับตอนนี้ ปั้นเหยื่อไม่ทันแล้วครับนี่ครับ ผสมเหยื่อไปก็หมดกระแป๋งแล้วครับเนี่ยกินดีมากครับ เดี๋ยวเราชมแต้มต่อไปครับ ครับตอนนี้เป็นเวลา 11:30 นนะครับ อัปเดตสถานการณ์ให้ดูครับ ก็ตอนนี้ปลาเงียบมากนะครับ มาลงคันตั้งแต่9 โมงจนถึง 11:30 นนะครับ9 โมงจนถึง 10:30 นเนี่ยก็คือกินจัดมากเลยนะครับ แต่ตั้งแต่ 11 โมงมานะครับตั้งแต่ 11 นาฬิกามาเนี่ยก็คือ จะเที่ยงแล้วครับยังไม่ได้ปลาสักตัวเลยครับคันเงีย ยบ นิ่งเลยครับ นิ่งไปเฉยๆครับ ก็เดี๋ยวลองดูถึงเที่ยงครับ อาจจะต้องเก็บเบ็ดแล้วก็ย้ายหมายครับผม เดี๋ยวรอชมกันอีกสักแป๊บครับ ก็ตอนนี้เป็นเวลา 11:46 นาทีครับ ก็เดี๋ยวมาชมผลงานรวมกันครับสำหรับหมายแรกนะครับ ตอนนี้เงียบมากครับ ลงเบ็ดตั้งแต่9โมง ตั้งแต่9โมงจนถึง 11:46 นาทีครับ เงียบมากครับ กินดีตั้งแต่ชั่วโมงแรกครับ ตอนนี้เงียบครับ ก็เดี๋ยวจะย้ายหมายครับ มาชมผลงานรวมกันก่อนครับ นี่ครับ ผลงานรวมหมายแรกครับ ก็ได้มาประมาณ 7-8 หางครับ มีปลานิลไซส์ใหญ่ๆ1ตัวครับ ที่เหลือเป็นปลาตะเพียนแล้วก็ปลาไซส์เล็กครับ ก็สำหรับหมายนี้ก็ จบไปเพียงแค่นี้ครับผม รอลุ้นหมายต่อไปครับ